นะคะ เราก็ทำไปเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อการรับประทานที่ง่ายๆนะคะ หากินง่ายๆตามท้องทุ่งนาของเรานะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สีสวยงามเลยนะคะ ทุกคนสายบัวอ่อนๆนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาลอกเอาแบบ บัวนะคะ เราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะ วันนี้เพื่อนบ้านเก็บสายบัวมาฝากค่ะทุกคน นี่งามๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนบัวนะคะ เราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะอ่อนมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะเอามาทำส้มตำสายบัว หรือว่าเราก็จะมาเอาเป็น แกงส้มเด็ดออกแบบนี้เลยนะคะ เอา ใยออกให้หมดนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา สายบัวทั้งเนื้อทั้งตัวขันหมากจะมา สุมาพรจะมาทำสายบัวเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทุกคนคะขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า อ่อนๆเลยนะคะนี่ เพื่อนบ้านเขาเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ก็มัน เราก็จะลอกออกเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะเอาส่วนที่เด็ดออกแบบนี้เลยนะคะ เอา ใยออกให้หมดนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู ดอกบัวงามๆกันเลยนะคะ ทุกคน นะคะ เป็นลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ขาวๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมี เอาไปตำด้วยนะคะนี่ค่ะ เราก็ จะมา ลอกเอาเปลือกออกนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า บัวนะคะเราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะเด็ดออกแบบนี้เลยนะคะ เอา ใยออกให้หมดนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานะคะเราก็ทำไปเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อการรับประทานที่ง่ายๆนะคะ หากินง่ายๆตามท้องทุ่งนาของเรานะคะบัวนะคะเราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะ เอาไปตำด้วยนะคะนี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะนี่ เพื่อนบ้านเขาเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะเด็ดออกแบบนี้เลยนะคะ เอา ใยออกให้หมดนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีเปลือก บางๆเราก็เอาออกนะคะนี่ค่ะ เราจะลอกออกแบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่า สายบัวที่อ่อนๆที่อยู่ในน้ำนะคะจะออก เอาไปตำด้วยนะคะนี่ค่ะ เราจะลอกแบบนี้นะคะ เอาใยออกหรือว่าใบเยื่อของเขานะคะ ที่เป็นผิวของเขานี่ค่ะขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า วันนี้เพื่อนบ้านเก็บสายบัวมาฝากค่ะทุกคน นี่งามๆเลยนะคะนี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู ดอกบัวงามๆกันเลยนะคะทุกคน นะคะ หาอยู่หากินแบบชนบทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ ก็มัน นี่ค่ะเราก็จะลอกแบบนี้เลยนะจ๊ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่อีลอกนะคะเป็นสายบัวนะคะทุกคน นะคะเราก็ทำแบบเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อการรับประทานที่ง่ายๆนะคะ หากินง่ายๆตามท้องทุ่งนาของเรานะคะนี่เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เราจะไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะ เอาไว้ทำต้มกะทิสายบัวค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะเอามาทำส้มตำสายบัว หรือว่าเราก็จะมาเอาเป็น แกงส้มเป็นลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ขาวๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมีขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า บัวนะคะเราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะหมดเลยนะคะตรงนี้ เราจะไม่เอานะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะลอกใส่เปลือก บางๆเราก็เอาออกนะคะนี่ค่ะ เราจะลอกออกแบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่า สายบัวที่อ่อนๆที่อยู่ในน้ำนะคะจะอ่อนมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะเอามาทำส้มตำสายบัว หรือว่าเราก็จะมาเอาเป็น แกงส้ม เราจะลอกแบบนี้นะคะ เอาใยออกหรือว่าใบเยื่อของเขานะคะ ที่เป็นผิวของเขานี่เด็ดออกแบบนี้เลยนะคะ เอา ใยออกให้หมดนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาอยู่หากินแบบชนบทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ เราจะลอกแบบนี้นะคะ เอาใยออก หรือว่าใบเยื่อของเขานะคะ ที่เป็นผิวของเขา นี่ วันนี้เพื่อนบ้านเก็บสายบัวมาฝากค่ะทุกคน นี่งามๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะทุกคนอ่อนมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะเอามาทำส้มตำสายบัว หรือว่าเราก็จะมาเอาเป็น แกงส้มอ่อนๆเลยนะคะนี่ เพื่อนบ้านเขาเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะ เป็นลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ขาวๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู ดอกบัวงามๆกันเลยนะคะทุกคน นะคะ หาอยู่หากินแบบชนบทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ทีเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เราจะไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะ เอาไว้ทำต้มกะทิสายบัวค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ เราก็ จะมา ลอกเอาเปลือกออกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า ก็มันอ่อนๆเลยนะคะนี่ เพื่อนบ้านเขาเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะ เป็นลำต้นของเขาเนี่ยค่ะ ขาวๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมีบัวนะคะ เราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะเปลือก บางๆ เราก็เอาออกนะคะนี่ค่ะ เราจะลอกออกแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่า สายบัวที่อ่อนๆที่อยู่ในน้ำนะคะ จะออก นี่ค่ะ เราก็จะลอกแบบนี้เลยนะจ๊ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่อีลอกนะคะ เป็นสายบัวนะคะทุกคน บัวนะคะ เราเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะทุกคนสายบัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้สุมาพรจะ ก็มัน นี่ค่ะ เราก็จะลอกแบบนี้เลยนะจ๊ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่อีลอกนะคะ เป็นสายบัวนะคะทุกคน ดอกของเขานะคะ จะเป็นสีม่วง แต่ก็มีหลายสีนะคะทุกคน สายบัวนะคะ มีเปลือก บางๆเราก็เอาออกนะคะนี่ค่ะ เราจะลอกออกแบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่า สายบัวที่อ่อนๆที่อยู่ในน้ำนะคะจะออก เราจะลอกแบบนี้นะคะ เอาใยออกหรือว่าใบเยื่อของเขานะคะ ที่เป็นผิวของเขา นี่หาอยู่หากินแบบชนบทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ วันนี้เพื่อนบ้านเก็บสายบัวมาฝากค่ะทุกคน นี่งามๆเลยนะคะนี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะทุกคน ก็ เราก็ จะมา ลอกเอาเปลือกออกนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะลอกแบบนี้นะคะ เอาใยออก